แฟนคลับทั้งประเทศปลื้มใจดีใจกับครูชินจังโตเกียวมิวสิกที่มีบอสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เป็นคนใจดีใจป้ำใจใหญ่ใจกว้างคือจักรวาลคุณพี่น้องโอ้โห ล่าสุดเฮาก็ได้เห็นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้ ออกมาโพสต์ออกมาโพสต์งานบวชของครูชินจังรู้แล้วว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ค่ะพี่น้องเป็นวันที่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดและกับพบกับหมอลำวงใหญ่โอ้โหผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเจ้าภาพเป็นพ่อเจ้าภาพอีกอู้พี่น้องอนุโมทนาสาธุกับ ครูชินจังและกะอนุโมทนาสาธุกับบอสบิ๊กป๊าด เป็นคนที่ใจบุญเป็นพ่อผู้ให้เป็นบอสผู้ให้เป็นทุกอย่างให้ลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเป็นทุกอย่างให้ทีมงาน อุ้ยพี่น้องสุดยอดอีหลีแล้ววงหมอลำที่เพิ่นจ้างนะก็เป็นวงคณะใหญ่คือหมอลำอีสานนครศิลป์ อีสานนครศิลป์นี่อู้หลายแสนอยู่พี่น้องสามแสนขึ้น ฤดูกาลหนาแห่งสิบ่คักบ่ อีสานนครศิลป์เวทียิ่งใหญ่ณบ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมิโอ้ยสุดยอดอีหลีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นพ่อเจ้าภาพค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์ได้บอกไว้แล้วอันนี้ครูชินจังไม่เคยขอนะคะไม่เคยขอไม่เคยอะไรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้ออกมาบอกอยู่ว่า เพิ่นได้ยินเพิ่นได้ยินว่าครูชินจังจะบวชเพิ่นได้ยินมาสิเพิ่นก็เลยแบบ จะบอกบอกเลยว่าจะเป็นเจ้าภาพให้เป็นพ่อเจ้าภาพให้จะจ้างหมอลำมาลงอู้หู พอครูชินจังกับแฟนคลับได้ยินเท่านั้นแหละพี่น้องน้ำตาไหลเลยดีใจปลาบปลื้มมากๆบอสบิ๊กเป็นคนที่แบบเป็นผู้ให้จริงๆเป็นผู้ให้ทุกอย่างจริงๆ จนล่าสุด ครูชินจังก็ทนไม่ได้ออกมาแชร์แชร์โพสต์โพสต์นี้ ค่ะเกี่ยวกับงานบวชของครูชินจังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ออกมาขอบพระคุณบอสนะครับที่เมตตาเอ็นดูผมขอบคุณจากใจจริงครับไม่รู้จะหาสิ่งไหนมาตอบแทนมาขอบคุณขอบพระคุณบอสอย่างสูงนะครับอุ้ยพอแฟนคลับเห็นมันเขามาคอมเมนต์เขามาคอมเมนต์มาดีใจนำมาอนุโมทนาสาธุนำคู่ค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุนำเด้อครับอ่ารอครับบอสอนุโมทนาสาธุสาธุอีหลีค่ะพี่น้องอ่าอนุโมทนาบุญกับบอสบิ๊กและคุณครูชินจังด้วยนะแล้วเจอกันลูกแฟนคลับวางสิแฟนคลับมาคอมเมนต์หลายหลายค่ะพี่น้องมายินมายินดีแล้วก็มาอนุโมทนาสาธุต้องไป แท้อ่าไปแห่ผู้นี้วะต้องไปแห่นำนี่ แล้ววันนั้นนะพี่น้องน่าจะมีรถแห่มีหยังเนาะเพราะครูชินจังเป็นคนดีสิ่งดีๆเลยตามมาอนุโมทนาสาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะติดตามตั้งแต่มาส่งซีแกมจนวันนี้ เอฟ ซี ติดตาม ครูซีแกมเนาะพี่น้องเนาะครูซีแกมก็คือถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกของค่ายเพลงโตเกียวมาพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยก็ว่าได้คู่คู่ชินจังกับน้องซีแกมนี่ครูชินจังจะอยู่กับ พ่อบอสบิ๊กเนาะจะอยู่กับบอสบิ๊กตั้งแต่บอสบิ๊กแยกออกมาจากอดีตภรรยาแพรวพราวแสงทองในช่วง น่าจะปลายปลายเดือนกุมภาเนาะพี่น้องเนาะช่วงที่มีปัญหานั่นแหละอ่ะนั่นแหละกับคู่ใดคู่ชินจังก็น้องซีแกมอยู่เคียงข้างตลอดแล้วน้องซีแกมก็ ก็คือเป็นเด็กดีมากๆพอบิ๊กบอสบิ๊กเนี่ยย่องอยู่ตลอดโอ้ยลูกไส้ลูกไส้พอเออ ทำไมเกิดมาหน้าตาเหมือนกันจังทำไมหนูน่ารักหนูนิสัยดีแล้วก็ปลาบปลื้มแล้วก็ปลื้มใจแห้งที่น้องซีแกม เออเป็นคนดีเป็นเด็กดีว่านอนว่าว่านอนสองง่ายสิเนาะพี่น้องแล้วก็คู่ชินจังซอยเหลือได้ทุกแนวทุกอย่างเดินสายทั่วไปน้ำกันซอยงานได้หลายๆทางนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะความดีเพราะความดีของครูชินจังก็เลยส่งผลให้ได้รับแต่สิ่งดีๆจนบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพจัดงานบวชที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ให้กับครูชินจัง นี่แหละค่ะพี่น้องโอ้ย เฮาดีใจนำดีใจสุดๆแล้ววันนี้นะ บอสบิ๊กเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ไปเป็นโค้ช เพิ่นก็ไปอ่าอยู่ช่องเวิร์กพอยต์เนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ได้ไป อ่า เค้นหาเค้นหานักร้องที่จะมาอยู่ทีมฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่หมอลำ ไอดอลซีซั่นสองทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือทีมสีน้ำเงิน เฟ้นหาดาวรุ่งหมอลำไอดอลดวงใหม่จาก Workpoint Studio จังหวัดปทุมธานีก็มาดูกันว่าใครจะได้อยู่ฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้างเป็นวางซี่แล้วคุณพ่อเดี๋ยวนี้เนาะ มาในลุควันนี้มาในลุคอัน อะไรนะ พ่อเบิร์ดลุงเบิร์ดไหมพี่น้องอย่ากลัวที่จะเดินถ้ากลัวที่จะเผชิญถ้ากล้าที่จะเผชิญคือคุณคือคนเก่งป๊าด คมขนาดค่ะพี่น้องอืม คมบาดใจ มาคือแถะบาดนี้ พี่เบิร์ดคักๆนี่แล้วเพิ่นว่า แฟนคลับว่า อีแม่ชื่นชมหน้าเวทีสนุกมาก เกาหลีเกาใจ ลุคพ่อใหญ่ไหมไทยป๋าเบิร์ดหรือป๋าบิ๊กเนี่ย แฟนคลับว่าเท่มาก เท่มาก ขอบอกตรงการแต่งตัวลุคนี้ มาดแมน smart หล่อมาก แฟนคลับบอก หล่อน่ารักทะเล้นคิดถึงตอนเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นหนุ่มน้อยที่อยู่ฟินแลนด์ เออ ผู้ใดติดตามเราตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์น่ะ นี่แหละเราก็เป็นคนทะเล้นเป็นคนอันนี้แนวนี้แหละพี่น้อง ตั้งแต่สมัยตะกี้ข่อยก็ติดตามเรามาตั้งแต่พู้นแหละ ตั้งแต่เราอยู่ฟินแลนด์ตั้งแต่น้อยๆปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานตากหิมะแม่พี่น้อง แล้วก็ถ่ายคลิปไปนำแหมหิมะเกาะเต็มหน้าแหมผู้ใดทันน่ะเออตั้งแต่สมัยพู้นแหละ ตั้งแต่ไปเต้นไปหยังอยู่ไปตำบักหุ่งไปหยังเนาะเพิ่นว่าตำบักหุ่งกะบักหุ่งแพงหลายก็ได้เอามันฝรั่งตำว่าซั่นจนท้องอืดว่าซั่นป๊าดกว่าสิผ่านมามื้อนี้ได้เด้พี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาบ่ธรรมดาอีหลีเดะ แล้วก็การคิดการทำเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หัวคิดเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ่ได้แค่อายุ ยี่สิบสี่ ปี ในในหัวคิดเพิ่นเนาะ หัวคิดเพิ่นนี่ไปไกลวางแผนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่า และล่าสุดนี่ อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะคะ ซื้อบัตรกลุ่มปิดฝากงานให้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วย เนี่ยค่ะ ใน อี พี ที่ สิบเก้า วันที่สะไอวันที่ แปด พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ซื้อกลุ่มกลุ่มปิด กลุ่มปิดน่ะ หลายวันอยู่พี่น้องซื้อแค่มือเดียวสิได้เบิ่งฮอด อี พี สิบแปด ไอ อี พี สิบเก้า ค่ะ ที่จะถึงนี้ก็คือ อี พี สิบเก้า วันที่ แปด ค่ะพี่น้อง วันที่ แปด ที่จะฮอดนี่ อ่า อย่าลืมไปให้กำลังใจไปซื้อ อ่า ไปซื้อบัตรกลุ่มปิดเนาะได้ที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเท่านั้น แล้วก็โอนเงินได้ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเท่านั้น บัญชีอื่นไม่ใช่นะคะ บัญชีอื่นคือมิจฉาชีพนี่แหละค่ะพี่น้องอาสากูกามาอัปเดตข่าวสารงานบวชของครูชินจังนะคะ ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปลายปีนี้ค่ะ แล้วก็พบกับหมอลำอีสานนครศิลป์วงใหญ่เต็มวงค่ะ แล้วก็บอสบิ๊กเป็นเจ้าภาพใหญ่งานอุปสมบทครูชินจังในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุกับครูชินจังแล้วก็บอสบิ๊กด้วยนะ ที่เป็นผู้ให้ผู้ให้ยิ่งได้รับบุญที่ยิ่งใหญ่ อ่า นี่ละค่ะพี่น้องซากุกามาอัปเดตข่าวสารดีๆของครูชินจังที่ได้พูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ